เรียนผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารี วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณเนื่องในวันคล้ายสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ดิฉันรู้สึกชื่นชมลูกเสือเนตรนารีกองโรงเรียนบ้านลิงไอ และผู้บังคับบัญชา ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติสถาบันหลักของเรา บรรดาลูกเสือเนตรนารีบ้านลิงไอที่ร่วมกันแสดงความยินดีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อ ให้การจัดกิจการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ลูกเสือปฏิบัติหน้าที่และกล่าวคำทบทวนคำปฏิญาณตามแล้วนำไปปฏิบัตินะคะท้ายสุดนี้ขออำนาจพระคุณพระศรีแห่งรัตนตรัยทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ลูกเสือเนตรนารีจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญทุกเมื่อ โดยทั่วกันสวัสดี
ลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง
ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลดมือลง
ลูกเสือ
ด้วยเกียรติ
ของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ลดมือลง